ช่วงหน้าจะมาบอกความวิเศษของการรำไทย
ค่ะ
คุณรู้ไหมว่าผู้ชายอายุ 70 กว่าเป็นพาร์กินสัน พาร์กินสันคือโรคสั่นๆ
ค่ะ
แต่รำไทยแล้วหายเขายังแปลกใจเลยว่าทุกวันนี้เขาเดินจากโรงพยาบาลตำรวจไปถึงสนามกีฬาแห่งชาติคุณคิดระยะทางโรงพยาบาลตำรวจ
อืม ไกลไกลพอสมควร
เลยมาบุญครองมาอีกนะ
ค่ะ
เขาทำได้อย่างไรสักครู่เดียวค่ะ
อืม
ผู้หญิงถึงผู้หญิง
ใครจะไปรู้ว่า
อืม
รำไทย
อ๋อนี่เป็นเพลง
อาจจะได้แค่นี้แหละ
อ่า สาธิตรำไทย
ได้แค่นี้อีกเช่นกันเฮ้ยแต่ว่าพอเรารำแต่พอเรารำปุ๊บเรารู้เลยว่ามันจะต้องเกรงยังไง
แต่ลำสวยนะ เออ
อ่า
มันจะต้องอะไรยังไง
แล้วก่อนลำนะแม่เขาต้องให้ดัดมือ
แล้ว ดัดดอดอีก
โอ้จะมามือแข็งใส่ไม่ใช่รำไทยต้องดัดมือสิ
ใช่ไหม เวลามันเกรงกงมันได้หมดเลย
โอ้ได้หมด
คุณรู้ได้ยังไงว่ารำไทยเนี่ยไม่ใช่แค่สวยงามเฉยๆมันช่วยคลายโรคได้โดยเฉพาะ
เออ เออ
ค่ะ
คนที่เป็นโรคพาร์กินสัน
ค่ะ
อ๋อ
รำไทยทำให้พวกเขาหายได้ไม่เชื่อชมค่ะ
ค่ะ
วันนี้แฟรี่จะมาฝึกรำไทยคลายโรคค่ะ
ที่ว่าเป็นการรำไทยคลายโรคก็เพราะว่าที่นี่เขาเป็นคลาสเรียนสำหรับผู้ป่วยโรคพาร์กินสัน โรคข้อเสื่อม และผู้สูงอายุค่ะ คุณครูปิ๊กบอกว่าคนที่มาเรียนส่วนใหญ่จะมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง ควบคุมการเคลื่อนไหวของตนเองไม่ได้ หรือเคลื่อนไหวได้ช้า มีอาการสั่น บางรายถึงขนาดพูดไม่ได้ ท่ารำไทยจะช่วยยืดกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ เพิ่มการทรงตัว เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนไหว และเสียงดนตรียังช่วยกระตุ้นสมองให้ควบคุมการเคลื่อนไหวได้ดี รวมถึงสร้างความสนุกสนานและสมาธิให้แก่ผู้รำอีกด้วย
อ๋อได้รำ3 อาทิตย์นะเห็นผลนะฮะ ว่ารู้สึกว่าแข็งแรงมีเสียงพูด นะแล้วก็ผมเล่นแซกโซโฟนไม่ได้ก็เอาเริ่มจับดู ก็ขยับได้เสียงมีลมเป่า ได้ร่างกายดีขึ้นทุกวันทุกวันนะจนกระทั่งตอนนี้ฮะเมื่อ3 อาทิตย์4 อาทิตย์ที่แล้วมาเนี่ย มือซ้ายผมไม่สั่นเลยฮะหายไปเลย
ตอนนี้ก็ไม่สั่นแล้ว
ฮะไม่สั่นเลยฮะไม่เหงาฮะ ออกกำลังคนเดียวก็ เบื่อฮะ ไม่มีกำลังใจออกเป็นโรคเป็นภัยอะไรก็หันมาออกกำลังกายนะ ช่วยได้มากนะ
แล้วจังหวะเพลงไทยนี่มันดีตรงที่ว่าเพลงจะเบาแล้วก็จะค่อยๆแบบค่อยๆแบบ จากที่ว่าช้าแล้วจะค่อยๆแรงขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นการนั่นเร่งว่าเราเดินช้าแล้วเราก็จะค่อยๆเร็วขึ้นตามจังหวะไปอะไรเงี้ย การเคลื่อนไหวการเดินอะไรเนี่ยดูคล่องขึ้น ส่วนใหญ่นี่มาแล้วทุกคนก็บอกว่าก็มีความสุขแล้วก็ มีแต่คนที่เขาเข้าใจแล้วก็จะคอยดูแลกันอะไรกันอย่างเงี้ยจะไม่มีใครมองด้วยสายตาแปลกๆ
โอ้โห เห็นไหมคะ รำไทยนอกจากจะอ่อนช้อยงดงามแล้ว ยังช่วยคลายโรคได้จริงๆค่ะ
ใครสนใจใครมีคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องที่เป็นพาร์กินสันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลองวิธีนี้ดูเพราะอย่างที่บอกก็คือว่าคุณป้าที่ไม่เคยเดินได้อย่างนี้
นะ อืม
เดินจากโรงพยาบาลตำรวจไปที่สนามกีฬามาแล้ว
หลังจากหายแล้วฮะอ๋อ
ใช่คุณลุงที่แบบอยากเป่าแซกโซโฟนมารำไทยเสร็จกลับไปเป่าแซกโซโฟน้ได้
โอ้ เป่าได
เนี่ยสุดยอดรำไทยอ่ะลองดูแล้วกันนะคะขอบคุณโรงพยาบาลจุฬาด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ